พวกกุหลาบเด็กๆ กุหลาบเด็กๆ อันนี้เริ่มจะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้ว เริ่มจะเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่น ทีนี้น่าจะเป็นกลางคนไปแล้วนะ เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่า โอ้นี่ยิ่งเฒ่ามากเลยนี่ สวัสดีครับ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนเนาะมีดอกซากุระ บานเป็นทิวแถว ที่เห็นไกลๆนั้นน่ะซากุระสีเข้มหน่อย นะครับอะไรนะคุณ สถานีเกษตร อ่างขางใช่ไหม นี่ซากุระพอนึกออกไหม เห็นแล้วพอนึกออกไหม ดอกนี้ก็สวยอ่ะ ไม่เห็นป้ายชื่อว่า คือดอกอะไร ไม่ทราบจริงๆว่าดอกอะไร อันนี้คือซากุระเนาะ แต่อันนี้สวย ดอกอะไรเนาะสีขาว เนาะ สวยจริงๆสุดยอดสีชมพู นะ มีสีขาวกับสีชมพู สวย ข้างหน้าเนี่ยที่ เมื่อกี้นี้น้องบอกว่าฟอกโกบ ฟอกโกบ นะ นี่ สีขาว นู่นนู่นนู่นสีชมพู ฟอกโกบนู่นนู่นนู่นซากุระ เห็นไหม ซากุระ ตรงนู้นข้างล่างนู่นน่ะเราเห็นซากุระ เป็นทิวเลย เห็นไหมทิวเลย สวยงาม โอ้ยสวยสวยสวยสุดยอดบรรยากาศ ดีมาก โอ้สวยมากเลย แล้วก็เดินชมกุหลาบ สุดยอด กุหลาบหลากสี มีความสวยงามมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ หลากสีมากเลยดู คุณแม่ก็ชื่นชม นี่สวยจ้าจ้า ดอกนี้สวยใหญ่ โดดเด่น อยู่ท่ามกลางกลิ่นหอม คุณแม่ว่าอะไรสวย นี่เหรอ
ดอกนี้สวยต้องลักษณะเป็นอย่างนี้
นี่สีออกเหลืองๆหน่อย โอ้ สวยสวยสวยไหนนะ
เนี่ย ต้องลักษณะเป็นอย่างนี้หอมสวย
เหรอ
เนี่ย
งามแต้งามแต้
ชอบลักษณะแบบนี้
โอ้ยสาวงามสาวงาม แดงเข้มสวย ชมพู
ตูมตูม นี่แสดงเขาตัดออกไปด้วยนะ
สวย งามแต้งามแต้โอ้โห ออกม่วง
เรื่องกุหลาบหนูแน่ๆเลย
โอ้ สวยงาม สวยงาม
โอ้นี่เขาแบบกำลัง บานนะสวย
โอ้โห นี่ดอกเบลเลอร์เลย สวยมาก สวยมาก
นี่
เหรอ
เนี่ยต้องบานอย่างเงี้ยสวย
เหรอ
เนี่ย
ม่วงสวยแท้
นี่
สวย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  สวย
ดอกนี้ดอกนี้สวย
นี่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  อันนี้วัยกลางคน
นี่ก็หอม นี่ก็หอม
โอ้ยสวยจังนะแล้วกีบเขาสุดยอดมากเลยนะเขามี
เขามีสองสี
กลีบเขา
ขาวชมพู
ปลายกลีบก็เป็นสีชมพู สุดยอด อันนี้ก็พวกกุหลาบเด็กๆ กุหลาบเด็กๆ อันนี้เริ่มจะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้ว เริ่มจะเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่น ทีนี้น่าจะเป็นกลางคนไปแล้วนะ อันนี้เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่า โอ้นี่ยิ่งเฒ่ามากเลยนี่ นี่เธอมีครอบครัวแล้วเธอวัยกลางคนแล้ว เธอมีครอบครัวขึ้นมาข้างๆแล้ว
สวย
แต่ชอบอันนี้จังเลย อันนี้นะมันมากลางคนแล้วนะ แต่สวย ดูนะ ดู ข้างในเขาเริ่ม นั่นแหละกลางคนขึ้นมาสูงหน่อย อันนี้ก็กลางคนต้นๆสวยสวยเพิ่งจะพ้นวัย รุ่นขึ้นมา มากนิดนึง สุดยอด สวยสวยสวย สวย งามงาม สวยมากเลยนะ ดูสิ มีความหลากหลาย อันนี้ก็ครอบครัวใหญ่หน่อย เขามี พันธุ์เนี้ยเขาพันธุ์ลูกดก ครอบครัวใหญ่ นะครับ นี่ไปนู่นละ โอ้ยดอกนี้ก็สวย นะอันนี้ก็สวยมากโอ้ยอันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย สวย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  โอ้กลุ่มนี้สวยทั้งนั้นเลย กลุ่มนี้ โอ้โหสุดยอดสุดยอด งามแต้แต้ เดินมาได้กลิ่นหอมตลอด มันสวยมากๆสวยโอ้อันนี้แดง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  โอ้สีแดง ชูช่อสะพรั่งพร้อมครอบครัวเลยนะ นี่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 ครอบครัว สุดยอดสุดยอด นี่สวย ว้าวสวยงาม เอาฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเธอจะเสียใจนะ แล้วก็สวยไม่เบาว้าวสีเหลือง โอ้โหสีเหลืองสีเหลือง โดดเด่นมากสีเหลือง โอ้สวยงามสวยงาม สีเหลืองมีไม่มากแฮะ ถ้าดูโดยรวมแล้วมีไกลๆนู่นก็มีสีเหลือง โอเคโอ้สีโอรสสีโอรสแทรกนิดหน่อยนี่ งามแต่งามแต่งามแต่แดงเข้ม ดูสิ โอ้สีแดง นี่สีแดง อันนี้แดงเข้ม ว้าว <coughs> ว้าว สวยแดงเข้มสวย นี่จะเป็นแดงเข้มๆนะ อันนี้แปลก อันนี้มีแทรกได้ยังไงอ่ะอันนี้กลายพันธุ์เหรอ นะ มันมีลูกผสมเหรอหรือไงสวยมากสวยนะครับ ลองสวยงาม สีขาวนะ ขาวขาว อมเหลืองนิดหน่อย นะครับ ฝั่งนี้เขาก็แดงเลย สวยสวยสวยงามมาก ดูสินะอันนี้ส่วนใหญ่เป็นวัยกลางคนเนาะ โอเคใช้ได้อยู่ โอเคอู้อันนี้ใช้ได้ใช้ได้สวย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  อันนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้นะ เป็นสาวขึ้นมาแล้ว นะ อันนี้ก็สาว ครับอันนี้ก็สาวมากนิดนึง <laughs> โอ้อันนี้ก็สาวมาก แต่ก็ยังสวยคงความสวยอยู่ นะครับอันนี้เพิ่งจะแรก เริ่มวัยรุ่นหน่อย โอ้สวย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 ฝั่งนี้ล่ะว้าวสวย สวย สวยทั้งนั้นเลย ถูกใจถูกใจ อุ้ย อันนี้มีเหลืองมาแซมได้ยังไงอ่ะ มีเหลืองมาแซมอยู่หน่อยนู่นสีเหลือง โดดเด่นมาก สีเหลืองอยู่ อ๋อ ว้าว โอ้ซากุระ ที่เราเห็นข้างหน้านั้นเธอเป็นกลุ่มสีเข้ม ซากุระสีเข้มสวยมาก นะครับนะ โอเคเลยล่ะ โอ้ตรงนี้กุหลาบ ตรงนี้อายุมากเลยเนาะ แต่ก็โอเคอยู่ เห็นไหม ซากุระสุดยอด ว้าวๆเลย น้องๆเข้ามาเข้าค่ายกัน
ว่าครูไม่เชื่อหรอกว่าคุณแม่ที่ครูก็รู้งาน
กำลังเดินทางไกล ครับ โอ้ยสวย สวยสุดยอด นะซากุระแค่นะบางต้นยังไม่บาน บางต้นก็บานแล้ว โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่สวน เกษตรอ่างขางปากทางเข้า เราก็จะพบสวนสวย ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเราคือสวนซากุระ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นสวนไผ่ ว้าวเลยล่ะเป็นไผ่ลำเดียวเลย สวยมากเลยนะไผ่ ชื่อไผ่ไม่รู้ไผ่อะไร แต่ก็สวยเลย กาลเซียน จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว นะสวยมาก ข้างหน้าก็เป็นดอกกุหลาบ ตัวนี้เขาดอกบานเต็มต้นแล้ว แล้วก็ โอ้สวยงามมากเลยสีเข้มเลย ต้นนี้โดดเด่นทีเดียว เพราะสีเธอเข้มเข้มมากเลย คุณแม่ไปยืนโคนต้นให้หน่อยได้ไหม นี่ต้นนี้โดดเด่นที่สุดแล้วล่ะสวยมาก โอ้โหสุดยอด ซากุระ ต้นนี้เขาโดดเด่นมาก เพราะว่าเขาบาน เต็มต้นก่อนใครเพื่อน นะ แล้วสีเขาเข้ม ทางนู้นยังเรื่อยๆนะสีเขาไม่เข้มเท่ากับต้นนี้ แต่ก็ยังไม่ค่อยบานเต็มด้วยซ้ำสวนซากุระ นี่อันนี้ก็เป็นอะไรเนาะลืมชื่อไปหมดละ สวยทีเดียว โอ้ยบรรยากาศ รอบๆสวยงามมาก
พ่อเขานั่งนู่น
โอ้ โห